สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบทในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางจากคุณแม่มีนบุรีค่ะแนวทางของคุณแม่มีนบุรีนะคะงวดที่ผ่านมานี่เขาหกสองตรงๆนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะคะแนวทางจากคุณแม่มีนบุรีค่ะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเบิ่งแล้วรวยและ เอฟ ซี
ค่ะ
ค่ะลูกค่ะ
มามาถามโค้งสุดท้ายแม่ไม่นิดคะ
เอา ค่ะ อัน โค้งสุดท้ายนี่แม่สิเหลือหน่อยเด้อ
จ้า
มัน แม่ให้ไปแล้วเนาะไอ้นั่นโค้งสุดท้ายแม่สิเหลือแปดสามกับ เก้าสาม
แปดสามกับเก้าสามอันนี้ชุดบนหรือชุดล่างนะคะแม่นิดคะ
ชุดบนลูกชุดบน
จ้า
ชุดบนจ้ะ ชุดบนนี่ที่แม่วิ่งไว้อันสองกับสามแม่นบ่
ค่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งไว้สองกับสามบนน่ะ
ค่ะ
อันนี้นี่อ่ะสามตัวแม่ก็ให้ไปแล้วเนาะตอนนั้นเนาะสามตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ อันนี้สามตัวนี่แม่สิมาเน้นให้ที่หกหกเก้าสาม
หกเก้าสามค่ะ
แล้วอีกตัวเนี่ย อัน อีกตัวหนึ่งนี่แม่สิให้เป็น แม่เอามาในนั่นเด้อแม่เพิ่นสิว่าลักลอยมาจากไสแม่เอามาในมาโคบุญเด้อ
ค่ะ
มาโคบุญรอบก่อนน่ะ อ่าถ้าเกิดว่ามันพลาดจากฮุกไปมันก็สิเป็นเจ็ดแบบนี้นะเจ็ดเก้าสามค่ะ
ค่ะ เจ็ดเก้าสามค่ะ
เจ็ด อ่า จ้า อ่า หรือแต่ตัวรองก็สิเป็นแปดสามเด้อตัวรองนะ
ตัวตัวร่องนี่เป็นแปดสามแต่ว่าตัวนี้คือเก้าสามนะคะไม่ได้
ค่ะ ค่ะจ้าค่ะค่ะ
ค่ะ
ส่วนล่างนี่ล่าง ล่างนี่ ล่างนี่มันสิเหลืออยู่ แม่วิ่งไว้ที่เก้า
ค่ะ
กับห้าเนาะแม่วิ่งไว้ที่เก้ากับห้า
ค่ะ
จ้ะ จ้ะแม่สิได้อยู่ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
อ่าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
แปดสอง
แปดสองค่ะ
แม่สิเน้นให้ที่เก้าสองเด้อ
จ้า
อ่าเก้าสองนี่คือนั่นแน่เก้าสองนี่กับกับหกกับหกนี่หกสองนี่มันสิกลับกันเนี่ยเด้อ
ค่ะ
ค่ะหกสองก็ได้เก้าสองก็ได้แบบนี้นะยันหันหัวเป็นหก
ค่ะ
อ่าค่ะเน้นให้ที่เก้าสอง
ค่ะ
จ้าจ้าลูก
โค้งสุดท้ายมีส่ำนี้ติคะแม่นิด
ค่ะมีสำนี
ฝันบ่บัดนี้คะฝัน
เบิด
ฝัน
ฝันบ่แม่ฝันอยู่น้อยน้อยเดียวฝันเมื่อวานนี่
ค่ะ ค่ะ
ฝันเมื่อเมื่อวานไหมฝันว่าเพิ่นบอกว่า มันแบบมาตรงกับอันเลขแม่ว่าสิว่าคือสิหรือสิฝันเห็นเลขหลายแล้วก็เลยมาฝันเป็นเขาเลขเข้าข้างตัวเองบ่เพิ่นว่ามีคนย่างมาหาแม่ว่า เอาตังค์ทอนมาเอาตังค์ทอนมาแน่เอาตังค์ทอนมาแน่เพิ่นบอกว่าแม่ติดตังค์ทอนเพิ่นไว้นานแล้วบ่ทอนให้เพิ่นจักเทื่อ
ค่ะ
เพิ่นว่าแม่ก็เลยว่าเอ้าเท่าไรแล้วบัดนี้ตังค์ทอนน่ะแม่จำบ่ได้แล้วเพิ่นว่านานแล้วติดนานแล้วเพิ่นว่าสามสิบแปดบาทหรือสามสิบเก้านี่แหละเพิ่นว่าเอามาเลยเอามาเลยสามสิบแปดบาทหรือสามสิบเก้าบาทนี่แหละ
เออ อืมค่ะ
เพิ่นว่า เพิ่นว่าแม่ติดตังค์เพิ่นไว้นานแล้ว
ค่ะ
เออแม่ว่ารู้สิมาเข้าข้างตัวเองบ่นี่คำนวณตรง
<laughs> ค่ะ
ฝัน
อันแม่นแม่นคนที่
ฝันตัวนี้
แม่นิดแม่นคนเดียวกันกับที่มากระซิบแม่นิดบ่หรือว่าคนละคนคะเนี่ย
จ้า จ้า จ้าคนเดียวกันนี่แหละเออ
อ๋อ
ที่คนที่มากระซิบแม่ที่ว่าแรกๆเลยมากระซิบแม่บอกว่าสองเก้านะแม่นบ่แต่แรกเลยที่แม่ให้ตองงวดแต่แรกเลยนะ
ค่ะ จ้า ค่ะ
แล้วเพิ่นก็มาวงกลมสีแดงให้
ค่ะ
อ่าวงกลมสีแดงตัวบักใหญ่วงกลมน่ะสองเก้าเก้าสองเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
นั่นแหละไปออกลาวมันคือเก่าอะไรเนาะแม่ว่ามันมีเป็นศูนย์อะไรอย่างก็ศูนย์สองเก้าแม่คิดแบบนี้มันไปออกลาวไปแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
สองเก้ากับสองศูนย์ไปแล้ว
ค่ะ
นะมีตัวนี้แหละฝันน่ะ
อืม ฝันก็มาตรงกันกับคำนวณพอดีเนาะ
อ่า มันมาตรงตรงกับคำนวณแต่ว่าแต่ว่าแม่ฝันก่อนที่แม่สิมาสรุปหวย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะแม่นิด
เพิ่นมาทวงเงินคนเก่าเนี่ยเพิ่นมาทวงเงิน
ค่ะ
อืมจ้า
ติดไว้แต่โดนแล้วว่าติเพิ่นว่า
มีตัวนี้แหละ คิดไว้จะโดนแล้วบ่ให้จักเทื่อเพิ่นว่ามามาเอามาเลยเอามาเลยเพิ่นว่า
<laughs> เออ
แม่ก็จำบ่ได้แล้วแม่บอกเท่าใดล่ะจำบ่ได้อ่า
ค่ะ
แม่ก็เลยไปหาแลกตังค์มาให้เพิ่น
ค่ะ
แม่น่ะแล้วแลกตังค์จ่ายเพิ่นเพิ่นว่าสามสิบแปดหรือสามสิบเก้านี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม เออ ค่ะ
อืม <laughs> มาทวงเงินหรอกนี่บ่บ่มาเคลียร์ให้มาทวงเงินบัดนี้
ค่ะ มาแบบใหม่เนาะ
มาแบบใหม่
ค่ะ
อ่า
ทุกเทื่อมาสิบ่ค่อยเว้าเนาะ
อ่าลูก
บัดนี้มาก็เว้าเลยลูก
บ่
งงวดนี้
บ่ บ่เว้าทุกเทื่อมาบ่เว้ามีแต่เขียนให้แล้วก็ไปนี่มาทวงเงินเลยมาว่าเลยมาว่าเลยมาใส่มาถึงแล้วมาว่าเลย
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
อืมอืม
ค่ะจ้ะ
อ่าจ้าลูก
จ้ะจ้ะแม่นิดขอบคุณแม่นิดค่ะ
นี่ก็เป็น จ้าจ้าค่ะ
จ้ะจ้ะแม่นิดค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ จ้าสวัสดีจ้าค่ะค่ะ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากแม่มีนบุรีค่ะพี่น้องคะอ่าสุดบนค่ะหกเก้าสาม เจ็ดเก้าสาม แปดสาม เก้าสามนะคะสุดบนนี่คุณแม่อ่าวงกลมอยู่ที่เก้าสามนะคะส่วนแปดสามนี่เป็นตัวร่องนะคะพี่น้องคะบันนี้ล่างค่ะล่างวิ่งเก้ากับห้านะคะพี่น้องคะแนวทางจับคู่ค่ะมีหาสองหาเจ็ดเก้าสองแปดสองหกสองนะคะอ่าสุดล่างคุณแม่มีนบุรีเล่าวงกลมอยู่ที่เก้าสองค่ะส่วนความฝันคือสามแปดกับสามเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะจากคุณแม่มีนบุรีนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโค้งสุดท้ายอ่าช่วงบ่ายนี้แนวทางจากคุณแม่มีนบุรีนะคะพี่น้องคะจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เลขความฝันกับมาตรงกันกับจุดบนคำนวณของคุณแม่พอดีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอาจังใดก็พิจารณาเบิ่งนะคะถ้ามักถ้าชอบแนวทางของคุณแม่มีนบุรีนะคะพี่น้องคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องหาเทียมีโชคหาเทียคุณแม่มีนบุรีนำโชครางวัลใหญ่มาให้เนาะพี่น้องเนาะเอาทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนะคะอ่าเป็นเพียงแนวทางเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องได้ เบิ่งแนวทางให้นำไปพิจารณานะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานลำลำด้วยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะพี่น้องคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากคุณแม่มีนบุรีค่ะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอร์ก็มีแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเพียงซ้ำนี้นะคะเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ